ติดตามคนร้ายลำบากครับ
ครับก็คือถ้าทำความเข้าใจท่านผู้ชมคือบนถนนทั้งที่เป็นทางหลวงเนี่ยก็จะเป็นความรับผิดชอบของตำรวจทางหลวงแต่พอเลยไหลทางลงไปข้างล่างก็จะเป็นของตำรวจสนท้องที่
ครับ ครับ
ซึ่งเวลาก่อเหตุมันจะคาบเกี่ยวกัน
ครับแต่อำนาจการสอบสวนเนี่ยแม้แต่รถชนกันนะฮะ
ครับ ครับ
บนทางหลวงทั่วประเทศเนี่ย พนักงานสอบสวนจากสภ.คือโรงพักภูธรเนี่ยจะต้องเข้ามาทำการสอบสวน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการปล้นรถนะครับหรือว่ามีการประทุษร้ายต่างๆนานา
ครับ
การสอบสวนนะครับแยกส่วนกับ
อืม อืม
การที่ออกตรวจรักษาความสงบเรียบร้อย
ครับ
ต้องเป็นของท้องที่ทั้งหมด
คือในส่วนของทางหลวงนี่คือจะดูแลความปลอดภัยดูแลความสงบเรียบร้อยเป็นหลักอำนวยความสะดวกในการจราจรเป็นหลัก
ครับ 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 คือเป็นทุกอย่างเลย
ครับ
ยกเว้นเป็นพนักงานสอบสวน
อืม
นะครับเป็นทั้งจราจรในบางโอกาสไม่ว่าจะเป็นเทศกาลนะครับเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราโฟลว์รถเราเปิด
ครับ
ช่องทางสลับเราเป็นเจ้าหน้าที่จราจร
ครับ อืม
แต่โดยภาคปกติเนี่ยอย่างกรณีที่มีการปล้น ทองที่พัทยา
อืม
เราได้รับการ แจ้งมาเราก็ต้องเป็นตำรวจสายตรวจ
ครับ
นะครับมีอาวุธปืนยาวที่จะ
สกัดจับ
สกัดจับ
ครับ
นะครับและบางครั้งได้รับแจ้งจากหน่วยที่เฉพาะ
อืม
อย่างเช่นสรรพสามิตก็ดีนะครับทางตม.ก็ดีนะครับทางยาเสพติดหน่วยยาเสพติดก็ดีให้ตำรวจทางหลวงสกัดเราก็ทำหน้าที่ของตำรวจในการ
อืม
จับกุมสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
จับทั้งสิ่งที่ผิดกฎหมายในตัวเอง
อืม
และคนที่ผิดกฎหมาย
ครับ
จับได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นการจับตามปฏิทินโจร
อืม
นะครับถ้าเรามีเราก็จับได้
ครับ
นะครับ
ครับในเส้นทางถ้าสังเกตว่าเส้นทางที่เกิดเหตุในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจะเป็นในส่วนของช่วงประจวบคีรีขันธ์ท่าแซะ
ครับ ครับ
ลงมาแถวบางสะพานซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างยาว
ยาวครับ
ครับ คือจุดพวกนี้คือจุดล่อแหลมสำหรับในการตรวจตา
จุดล่อแหลมครับคือต้องกราบเรียนตรงนี้นิดว่า ระยะเวลาบนถนนในประเทศไทยนะครับมันจะมีห่วงบางห่วง
ครับ อืม
ที่การจราจรเบาบางและมีห่วงบางห่วง ที่การจราจรหนาแน่น
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่า
ครับ
กรุงเทพเนี่ยนะครับ ไปสุราษฎร์นะครับ700 กิโลเมตรใช้ระยะเดินทางประมาณ
อืม
7-8 ชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้าหากรถ ทัวร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ออกจาก ขนส่งสายใต้นะครับออกประมาณ 3 ทุ่ม
อืม
ก็จะไปอยู่ประมาณ ประจวบชุมพรเนี่ยประมาณเที่ยงคืน นะครับรถที่มาจากสุราษฎร์นะครับออกที่โน่น 3 ทุ่ม
ครับ
ก็จะมาอยู่ตรงนี้ประมาณเที่ยงคืน
อืม
ประจวบชุมพรเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะการจราจรจะหนาแน่นนะครับรถที่ เดินทางก็จะมาก
ครับ
คนร้ายก็ จะไม่ก่อเหตุแต่จะมีช่วงบางช่วงนะฮะ
อืม
ที่ รถยังมาไม่ถึง
อืม
นะครับรถยังมาไม่ถึงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยทาง หัวหินเนี่ยอาจจะรถน้อยรถน้อยเพราะว่ารถทัวร์ยังไม่ไป
ครับ
นะครับและรถทัวร์จากสายใต้ก็ยังไม่มา
อืม
ไอ้ช่วงนี้เป็นจุดที่ล่อแหลม
อืม
ก็อยากจะกราบเรียนว่า ตำรวจทางหลวงได้ทำอะไรไปบ้างตัวนี้ตำรวจทางหลวงได้ประสานกับตำรวจท้องที่อย่างแนบแน่นนะครับ
ครับ
โดยธรรมชาติของตำรวจทางหลวงเนี่ยจะไม่ใช่เป็นตำรวจที่นอกเครื่องแบบ จะไม่มีงานสืบสวน
ครับ
นะครับแต่เราได้พยายามจัดชุด ตำรวจไปร่วมเป็นฝ่ายสืบสวนกับตำรวจท้องที่นะครับและเราก็ได้เสริมกำลังที่ปกติแล้วตำรวจเขาจะมีพัก
ครับ
นะครับตำรวจทางหลวงเราอยู่365 วัน 24 ชั่วโมงแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคน นะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยเราพยายามดึงเวรพักเนี่ยนะครับเอามาไว้ที่ตู้ยาม
อืม
และเพื่อจะมาเสริมกับชุดตรวจที่
ครับ
ในเขตหนึ่งปกติเคยมี1คันเราก็เสริมเป็น2คัน
อืม
นะครับเปิดไฟแดงนะครับตอนนี้เป็นการป้องปรามเปิดไฟสัญญาณไฟวาบๆเนี่ย นะครับตลอดเส้นทาง
ครับ
แล้วก็เรามีอาสาสมัครทางหลวงอย่างบิ๊กไบค์เนี่ยนะครับบิ๊กไบค์ที่เราอบรมไปหลายร้อยคัน ตอนนี้เราให้มาช่วยที่บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดนครนายก
อืม
และจังหวัดสระบุรีและสายเอเชียบางส่วน
ครับ การขยายคำว่าบิ๊กไบค์ในลักษณะของการทำงานเป็นไง
คือเป็นจักรยานยนต์ขนาดใหญ่
ครับ
นะครับเราได้อบรมมี ให้มาเป็นส่วนร่วม
ครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่กับตำรวจเป็นผู้ที่ชี้ว่าตรงไหนมีเหตุอะไรนะครับใช้
อืม
โทรศัพท์แจ้งมาที่ศูนย์วิทยุ1193 บิ๊กไบค์คือจักรยานยนต์ขนาดใหญ่
อืม ครับ
นะครับจากพวกที่ เป็นพลเมืองดีเนี่ยนะครับเขาตรวจไปเนี่ยถ้าเขาพบเขาสงสัยเขาก็แจ้งมาที่ตำรวจทางหลวงครับ
ครับ ครับ ซึ่งเขาจะมีเป็นชมรมเขาแล้วก็จะประสานกับตำรวจทางหลวงมา
ครับตอนนี้
ก็เท่ากับว่าเรามีกำลังสายตรวจเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับเอาพลเรือนเอามามีส่วนร่วมด้วยครับ
ครับตรงนี้ทำให้ในส่วนของการเข้าไปทำงานนี้มันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าต้องกลับมีกำลังในการตรวจตามากขึ้น
ครับ
ครับเส้นทางหนึ่งเส้นทางที่เดินทางอย่างสมมุติว่าจากประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงชุมพรเนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลอย่างนี้
ครับ ไกลครับ
การจัดกำลังของตำรวจทางหลวงในการดูแลปกติทำยังไงฮะ
ปกติแล้วนะฮะเราจะมีตู้ยามนะครับไปตลอดนะครับตั้งแต่ ผมยกตัวอย่างนะครับไล่ตั้งแต่เขาย้อย
ครับ อืม
นะครับ ที่ชะอำนะครับและมีที่วัดห้วยมงคล
อืม
นะครับบายพาสหลังหัวหิน
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีปรานบุรีนะครับมีกุยบุรี
อืม
นะครับ มีบางสะพาน
อืม
มีทับสแกนะครับก็จะเรื่อยไปเรื่อยนะครับก็ประมาณ โดยประมาณเนี่ยประมาณ 50-60 กิโลเมตร
ต่อหนึ่งสถานี
ต่อ1ตู้ยาม
หนึ่งตัวยามครับ
1 ตู้ยามนะครับก่อนที่จะถึงตู้ยามเนี่ยจะมีคำว่าอีก3 กม.ถึง ตู้ยามทางหลวง
อืม
นะครับและในตู้ยามทางหลวงก็จะมีรถวิทยุจอดอยู่เปิดไฟสว่างนะครับมีเครื่องหมายอย่างเงี้ยนะฮะเป็นรูปอาร์มที่เป็นซุ้มไฟที่ตำรวจทางหลวง
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรามีศูนย์วิทยุ1193 1193เนี่ย โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะโทรมาแล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะครับถ้าหากว่า เราอยู่บริเวณนครราชสีมา เราโทร 1193 นะครับจะไปติดที่ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาที่ปากช่อง
ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่า 1193 ของตำรวจปากช่อง สายไม่ว่าง
ครับ
จะติดที่ถนนศรีอยุธยาที่กรุงเทพนะครับและทางเราก็จะติดต่อไปในระบบวิทยุนะครับหรือระบบโทรศัพท์อีกช่องหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
นะครับ พี่น้องประชาชนคงจะลำบากถ้าหากว่าไปถูกก่อเหตุเช่นไปถูกขว้างหินตรงที่มืดๆซึ่งเดินทางมาจากประจวบประมาณสัก1กิโล1ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเดินทางไปสายใต้ก็ไม่ทราบ
ครับ
ว่าตรงนี้เหตุเกิดที่ไหน
อืม
นะครับเรื่องการจำกิโลเมตรเนี่ยหลักกิโลเมตรเนี่ยประชาชนทั่วไปก็คงจะ ไม่ได้จำ
จำลำบาก ครับ
นะครับก็ขอให้ใช้วิทยุโทรศัพท์1193เนี่ยแจ้งมาที่ตำรวจทางหลวงในตลอดเวลาครับ
อืม ครับท่านผู้การจุดที่เป็นจุดเสี่ยงที่เขาก่อเหตุหลายๆครั้งแล้วอยู่ตรงจุดไหนบ้างครับที่เท่าที่เห็นมา
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าไม่นับในเรื่องของทับสแกบางสะพานแล้วก็ อำเภอท่าแซะที่เกิดใหม่เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อน
ครับ อืม
นะครับไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนระยะหลังเนี่ย ในแนวคิดของผมเนี่ยคิดว่า ในทุกจังหวัดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสถานบันเทิงพวกเทคขนาดเล็ก นะครับ
ครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายบ้านเมืองเนี่ยก็พยายามจะให้เขาปิดตามเวลา
อืม
พอปิดตามเวลาแล้ววัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยแข่งรถ นะครับตอนหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการกวดขัน
อืม
นะครับไม่ให้มีการแข่งรถ ก็น่าจะ คนพวกนี้ด้วยความคึกคะนองไม่คิดถึง ความเดือดร้อนของคนอื่นเนี่ย
อืม
ก็จะออกมาจากนอกเมืองนะครับแล้ว มาก่อเหตุผมยกตัวอย่างผมเคยเป็นตำรวจท้องที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย มีอำเภอประมาณ20อำเภอนะครับแล้วมีจังหวัดอ่างทองอีก 7-8 อำเภอนะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทางนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ เด็กก็จะมาจากต่างอำเภอ
อืม
นะครับจากหมู่บ้านนะครับก็มารวมกลุ่มกัน
อืม
พอมารวมกลุ่มกันนะครับ พอหลังจากเที่ยวแล้วก็ไปซิ่งไปแข่งกัน
ครับ
พอหลังจากที่พอบ้านเมืองทางตำรวจท้องที่นะครับ พยายามกวดขันไม่ให้มีการแข่งรถนะครับพวกนี้ก็ เมื่อเดินทางกลับบ้านเนี่ย
อืม
เดินทางกลับบ้านเทคก็เปิดไม่ได้ดึกนะครับต้องปิดตามเวลาก็จะกลับในชุมชนหมู่บ้าน
อืม ครับ อืม
นะครับพอหลังจากนั้นก็ มือบอนนะก็ คว้าหินคว้าอะไรขว้าง
อืม
ผมคิดว่าสักระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะขณะนี้เรามีการจับกลุ่มที่พระนครศรีอยุธยาแล้ว
ครับ
ที่ปทุมธานีแล้ว ถ้าหากว่ามีการลงโทษที่เห็นชัดเจนว่าการกระทำอย่างเนี้ย มันได้รับโทษนะครับเป็นอัตราที่สูงเนี่ย
ครับ
ก็คงจะเบาลงไป
อืม
ช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของความเอาอย่างกันเหมือนโจรสะพานลอยเนี่ยนะฮะ
ครับ ก็เป็นพฤติการของการเลียนแบบ
ครับ
เมื่อถูกจับกุมในกลุ่มของคนที่ถูกจับกุมมากๆ
ครับ
พฤติการนี้ก็จะลดน้อยลงไปผู้คนจะเริ่มเกรงกลัว
ครับ ในความเห็นส่วนตัวน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะสังเกตไหมครับในช่วงที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีโจรสะพานลอยนะฮะโผล่ทุกคืน
ครับ ครับก็จะมีหลายที่ไป
ครับโดยต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดไปอยู่บนสะพาน
อืม
นะครับแต่ตอนนี้หายไป
อืม
นะครับและในบางเรื่องในบ้านเราเนี่ยจะมีการเอาอย่างกันอย่างเงี้ยถ้าเอาอย่างในสิ่งที่ดีนะครับ ก็ดีแต่ถ้าเอาอย่างในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
ไม่ถูกต้อง